สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปอยอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่รถบ้านมือ2 MC99 ลำลูกกาคลอง7ค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถนะคะสำหรับเจ้า X Series 1.9 Blue Power ตัว Highlander นั่นเองนะคะ ว่าจะสวยงามโฉบเฉี่ยวขนาดไหน เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกเรามาเจอในส่วนของข้างหน้ารถนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu นะคะ โลโก้สีแดงๆแบบนี้ มาพร้อมด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟแบบ LED ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็มานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องรถกันดีกว่านะคะ ในส่วนของห้องเครื่องรถนะคะ บอกเลยเดิมทุกชิ้นนะคะ MC99 เราจะไม่ขายรถชนหนักตัดต่อน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยในหัวน็อตตัวนี้นะคะ สภาพไม่มีการไขออกงัดแงะนะคะ เพจก็ต้องเป็นเพจแบบเดิมๆนั่นเองนะคะ คันนี้จะมีเบรก ABS ให้ด้วยนะคะเบรก ABS เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรอบๆตัวรถกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้า X Series จะสวยงามขนาดไหนนะคะล้ออลลอยของเขานะคะจะเป็นล้ออลลอยขอบ 16 นั่นเองนะคะ มีโลโก้ที่สัญลักษณ์ Highlander นะคะ สีแดง ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีนั่นเองนะคะ แล้วก็บันไดนะคะ บันไดข้างก็มีนะคะนี่เลย sport bar ข้างหลังนะคะ สัญลักษณ์โอ้โหโฉบเฉี่ยวสวยงามหรูหราทีเดียวนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสังเกตว่าทำไมเจ้า X Series ทำไมไม่มีสติกเกอร์นะคะปอยขอแจ้งนิดนึงนะสำหรับเจ้า X Series ตัวยกสูง Highlander นะคะ ปี 17 นะ เขาจะไม่มีสติกเกอร์นะคะ ไม่มีสติกเกอร์นะ โอเคป่ะ ไม่มีสติกเกอร์นะคะ นี่เลยมาส่วนของข้างหลังนะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ เพิ่ม เวลาสิ่งกีดขวางนะคะ ก็จะได้เห็นได้ชัดนะคะนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ 60 ปีนี่เลยนะคะ Isuzu X Series ของเรานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ใครที่มองหาอยากจะมีรถใช้อยากจะได้รถขับนะคะ มาที่ MC99 ได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะสำหรับเจ้า X Series คันนี้ เดี๋ยวจะไปชมในส่วนของ ข้างในห้องผู้โดยสารกันดีกว่านะคะ โอ้โห เปิดออกมาสวยงามมากเลยค่ะนะคะ ภายในจะได้เบาะหนังนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ มาชมในส่วนของสัญลักษณ์เขาต้องมี X Series แน่นอนนะคะ ลูกค้าเห็นคอนโซลข้างประตูตรงนี้ไหมนะคะ ก็ต้องมีสัญลักษณ์ X Series นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์แบบแมนนวลนะคะ 6 สปีด 150 แรงม้าขนาดแรงม้าเนาะนะคะ 1.9 DDI นะคะคันนี้ Airbag มีนะคะ มี 2 ลูกนั่นเอง 2 ใบนั่นเองนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะขนาด 7 นิ้วนะคะ สัมผัสได้พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction รับโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 32,608 กิโลนะคะสำหรับเจ้า X Series ของเรานะคะ โอ้โห บอกเลยสวยหรูมากเลยนะคะสำหรับเจ้า X Series สำหรับใครที่มองหาเจ้า X Series ตัวยกสูงแบบนี้นะคะ มาที่ MC99 ได้เลยนะคะ ราคาเปิดที่ 619,000 บาทค่ะ 619,000 บาท แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นขับฟรีไปเลย 120 วันค่ะ 120 วัน ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 9 บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ 12,000 นะคะ 12,000 บาท อันนี้ 72 งวดนะคะ แต่ถ้า 84 งวด ค่างวดก็จะลดลงนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจจริงๆ สามารถแอดไลน์มาหาปอยได้นะคะ ที่เบอร์โทร 085-551-4545 ส่วน ID Line นะคะ POYMC123 POYMC123 วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ